มาแล้วครับ รถด่วน เจ็ดห้า วันนี้ช้า ยี่สิบ ยี่สิบเก้า นาทีนะครับกำลังจะผ่านเครื่องกั้นเอ่อ บ้านน้ำคำนะครับ ตอนนี้ห้าโมงเก้านาทีนะ เนี่ยตอนนี้เหมือนรถมาแล้วนะ เสียงหวีดมาแล้วนะครับ ฝนก็กำลังจะตกนะครับ เป็นลินๆตอนเนี้ย มาละ เครื่องกั้นไม่มีเสียงนะครับ เสียงเครื่องกั้นหายครับ ผมจำได้ว่า อี พี ก่อนที่เคยมาถ่ายมันยังมีเสียงอยู่นะครับ มานู่นแล้วนะ ผ่านหนองตะไก้มาแล้วนะครับ เหมือนมาไม่ค่อยเร็วนะครับ ไปแล้วครับรถด่วนเจ็ดห้า อ้าว แต่เครื่องกั้นไม่ขึ้นอ้าวขึ้นแล้วนะครับ อ่าก็เจอกันคลิปหน้านะครับ